สวัสดีครับยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ เดี๋ยวมาดูท่อสูบซิ่งมั้งครับ ท่อนี้ประมาณ กี่นิ้ววะ ไอ้ซนอันนี้ประมาณจักนิ้วนี่สิบนิ้ว ฮะ ยี่เป็ดความ ประมาณสิบนิ้วครับ เดี๋ยวจะจะสูบตรงนี้ครับนี่ จะสูบตรงนี้ ข้ามไปทางนู้น นี่จะวางท่อตรงนี้ ตอนนี้ก็อยู่กับ แมว สามหนึ่งห้า ดี ของอาทอมครับ เดี๋ยวต้องลงไกลๆก่อนโอ้อาจารย์สมิธโมยังมา อ๋อมาแม็ก เดี๋ยวยกลงเทียบดูก่อนครับ จะได้ขุดคูกันน้ำ อยู่กับทีมงานพระแม่ธรณีครับ อาทอมจัดให้โอ้ทางนี้ทางนี้ เออ โอ้ตกน้ำเลยป๋า เอาเอาเอา ขุดร่องมาแล้วครับก็จะเทียบดูว่ามันถึงไหม โอ้มันลงไปลึกไหมทอม ใส่เบรกมือไว้แม็ก ใส่เบรกมือไว้ <coughs> เย้เฮ้มันกรุน มางี้เหรอ <laughs> อีสูบข้ามไปนู่นครับ แต่สูบลัดตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยวไอ้ตรงนี้ทะลักลงมาต้องสูบมันอ้อมไปนู่น แคทสามหนึ่งห้า อันนี้สภาพดีครับ สวยงาม พระทอมจัดมาล้านประมาณล้านหนึ่งแสนครับล้านห้าหมื่นประมาณนี้ครับ สภาพดีครับ เป็นไงครับมวนในสวน เฮ้ยตอกเสาเข็มเลยเหรอ อ๋อ โอ้ย ล็อกครับล็อก มันสุดแล้วไม่มีมีตาดูบ่ อี เออ ล็อกเลยครับ ดำเลยบุย เฮ้อมึง โอ้ ว่าแม็กยกยกแม็ก ยกเม็ดหมดจังเอาช่วยได้ <laughs> ดินมันแข็งเนาะ ตอกไม่ลงเนาะ ไม่อยู่ครับ เออ แค่นั้นก็อยู่แล้วมั้ง นี่มึงเจอ มันไม่ไปหรอก อันนี้แหละอยู่แล้ว แม็กเอากระดองมาใส่ดิกระดองมึงอ่ะ <laughs> มันมีข้อต่อครับเดี๋ยวไอ้ต่อ จะต้องยัดดินมานี่เหรอ น้ำออกเยอะมากครับเพราะว่าบ่อนี้อยู่ใกล้น้ำที่สุด น้ำเลยออกเยอะครับ ก็เลยจะสูบออก จะได้เปิดจากทางนู้นครับมานี่ด้วย น่าจะยังไม่ได้สูบครับวันนี้เราสูบพรุ่งนี้ เพราะต้องรอน้ำมันมาใส่ครับ ไปแล้วครับ เอา ดูระดับน้ำครับฝั่งนี้อยู่เกือบเสมอนี่นะครับ น้ำสูงมาก แต่ท่อนี้ก็จะมีปลายต่อนะครับ เอ๊ เกินเจ้าว่าคิดมันจะเอารถมากแล้ว <laughs> รถสองคันนี้อยู่นั่นน่ะ ฮะ เอ็งไปรังเลยเลย <laughs> คือสินิ่มมันอะ ฮะ ทุ่มหลังเด้ เบิ่งอยู่สิไงเนาะ อืม <laughs> กำใส่กำใส่เนาะหาตักนี่หูเรื่องเลยนี่เล่น ทิ้งงานเถียวเนาะไอ้บ้านนี่ อุ้มอุ้มนี่หาตักนี่ได้เลยเลยเนาะงานเถียวเนาะ ฮะ ใส่นี่นะ บุ้งหูแล้ว ฮะ มันต้องนี่เด้มันมีขอต่อเด้ สวมสวม มาแล้วครับขอต่อโอ้ดักเข้าหมกแน่ ไม่เธออยากชวนนะ <laughs> เอ้า มันสั้นแค่นี้เองบ่ เอา เดี๋ยวจะ ทำการสังหารแล้ว อ๋อแบบหน้าหนู
มาตู้ จด
ไม่รู้ว่าเหยียบคลัตช์ใส่เกียร์แบบไหนไม่รู้ เธอรวมมันแต่ อันนี้มันเกียร์ว่างไหมนี่ โอ้ต้องแยกด้วย เขาเรียกอะไรคันเร่งบ่ อ๋อ <laughs> เฮ้ยมันไหลลงไปข้างล่างเนี่ย เอาละครับ <laughs> โอ้ไปแล้วครับ แป๊บเดียวแค่นั้นแหละบอกแค่นี้ ทอม มันไหลลงมาเนี่ยนี่มันจะไม่ซุดลงไปนี่ มันต้องไม่ให้มันออกนี่เนาะ
หมุนว่ะหมุนว่ะ
ฮะ
รับก่อน
โอ้
รับก่อนรับก่อน
อุ้ย
กูให้น้ำอะไรหรอ
โอ้ เอาอันนี้ออกนิดนึง อ่ะโอเคครับก็เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ลาไปเพื่อนไปก่อนผมสวัสดีครับ